เฮ้ยสวัสดี
โอ้
อยู่กับผมี
สวัสด
กับ Yoshi Hikaru นะครับ วันนี้อยู่กับเพื่อนนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาถ่ายเบื้องหลังในการเล่นผ่านคืนหนึ่งครับผมนะเห็นหลายคนอยากผมเห็น
ครับ
jump scare ใช่ไหมโอเค ผมก็เลยใช้โอกาสนี้ในการถ่ายคืนที่หนึ่งใหม่เพราะว่าผมเผลอไปกดลบเซฟในคอมนะครับผม
ควายแถวบ้านเรียกควายพูดตรงๆ
คือปุ่ม delete อยู่ใกล้ๆแล้วกูไปเผลอกดปุ่ม enter ไงนะ
แถวบ้านเรียกควายเหี้ย
มันนิ้วก้อยไปโดนไงเนื่องจากความเคยชินในเรื่องเกมออนไลน์ไงนะครับผมนะ
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวโอเคครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเนื่องจากว่าต้องเล่นคืนใหม่เพราะว่าเซฟหาย
อืม
นะฮะ
แล้วแล้วกูต้องมาร่วมอะไรกับมึงเนี่ย
คือมึงมาบ้านกูเองมึงก็ต้องมาร่วมกับกูนะครับผมนะ
โอ้ย
โอเคเห็นเลยผมว่าวิธีการเล่นเกมของ Five Nights at Freddy's ของผมเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับผมอ่ะผมกด
ครับ
X ไม่ต้องดู
เซียนนักหนาดู
คำ ไม่ต้องรออะไรมากมาย
มาดูกันครับว่าเซียนจะผ่านไปได้สักกี่นาที
อ่าสำหรับใครที่สงสัยว่าชิก้าจะมาทางไหนชิก้าจะมาทางประตูด้านขวามือทางด้านนี้นะครับผมนะ
รู้อย่างดี
ส่วนบันนี่จะมาทางด้านซ้ายประตูนั่นเองนะครับผมนะซึ่ง
รู้ดีกว่าวันเกิดแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กูเกิดวันที่เท่าไหร่วะ
เหี้ย
โอเค
ล้อเลยล้อเลย
เราจะมาดูกันว่าเฟดดี้เนี่ยร่างจริงๆของมันคือตัวอะไรกันแน่หันข้างหลังไปครับเปิดไฟฉาย
อืมฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวนะเล่นเสียงผลไกด์
เหี้ยอะไร
ใช่ปะเมื่อกี้ได้เสียงฮัลโหล
อืม
เสียงวิทยุอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เสียงกูเหรอ
ไม่ใช่
เสียงที่ที่รถหรือเปล่า
นี่คือเฟดแบร์ตัวจริงนะครับผมนะ
อ่า
ไอเฟดดี้ดิไม่ใช่เฟดแบร์เฟดแบร์เป็น Nightmare อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนหุ่นรุ่นสปริงแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับผมนะเดี๋ยวนะ
อ้าวมึงมึงไหวไหมเพื่อน
โอเคยังไม่มีเสียงเนี่ยเอ้ยอิชิกูจะหันน้ำหองเลยวะเราต้องฟังเสียงเท้าดีๆครับผมนะฮะในการเล่น
ครับผมทำไมต้องฟังมันที่แล้วทำไมเกมนี้มันต้องเปิดประตูไว้ที่มันปิดก็ได้นะ
ตอนนี้ยัง คือสกอตจงใจให้เป็นเปิดประตูคือเราโง่ไงครับนะ
หรอ
เออ
ไอ้เหี้ยเป็นกูรู้ไปปิดประตูล็อกตอนก็จบแหละเนาะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยแต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันสามารถ warp เข้ามาห้องได้นะ
วาร์ป
เออ warp ได้ blink อะ
โอ้
blink อะ blink เข้าใจคำว่า blink ไหม
ออกบิงแล้วฉีดโคเด็กตามใช่ป่ะ
โอ้ฉีดโคเดตตามฉีด poison เข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
โอ้โหฮิวเลยฮิวเดี๋ยวนะ
อ่ะอะไรมันอย่าพากูหลอนดิ
เสียงวิทยุด้านขวา
อืม
ด้านขวาน่าจะเป็นทางเชื่อมไปห้องครัวนะส่วนห้องซ้ายเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ซึ่งหลายคนบอกว่าภาคสี่เป็นโรงพยาบาลใช่ไหมครับนะฮะตามหลักการโรงพยาบาลแล้วเนี่ยจะไม่ให้ห้องรกนะครับนะฮะคุณจะเห็นว่ามีตู้เสื้อผ้า
โรงพยาบาลบ้าอะไรมันโอ้มีรูปมีกรอบรูปติดมีดาวติดเต็มไปหมดเนี่ย่
ใช
โอ้โรงพยาบาลมีของเล่นวางอิสระมากถ้าเป็นโรงพยาบาลมันต้องมีน้ำเกลือแนวสยองกว่านี้หน่อยนึงดิ
แต่ว่าบ้านหลังนี้มีสารน้ำเกลือนะครับผมสารน้ำเกลือขวดยากระถางไม้ซึ่งมันจะมีบางคืนนั่นเองครับผมนะ
เออ บางคืนเลยเหรอ
ใช่หมายความว่าเด็กคนนี้อาจจะมาพักฟื้นอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับผมนะอาจจะมีหมอส่วนตัวมาดูแล
แล้วทำไมพวกมันต้องมาหลอกเด็กคนนี้ด้วยขอท
เอ่อเด็กคนนี้มีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
ผมไม่รู้จริงครับ
Bite of แปดสิบสาม ครับผม
โอ้ส่วนเกี่ยวข้องเหรอ
ใช่ เพราะเด็กคนนี้คือเจ้าของในงานในมินิเกม Bite of แปดสิบสาม นั่นเอง และทีนี้เนี่ยเอ่อเด็กในงานเนี่ยก็มาแกล้งเจ้าของงานตรงที่ว่ารู้ไงว่าเจ้าของงานกลัวหุ่น animatronic นั่นเอง
อ๋อ
ก็เลยทำการจับเด็กคนนี้โยนเข้าไปในปากเฟดแบร์ซึ่งกลไกก็กำลังหุบปากหุบปากอยู่ใช่ไหม และทีนี้กลไกก็จะหุบปากใช่ไหม แล้วเหมือนมีหัวไปติดคาไว้
อ่า
ก็เหมือนเวลาเราโดนประตูหนีบอะเออ นั่นแหละครับนะ
อ๋อมันปึ๊บประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ซึ่งกลไกมันเวลามันมีอะไรมาค้างในปากใช่ไหมมันก็บีบแรงคล้ายๆเหมือนแรงบีบของเราอะครับ
อ๋อ
เวลาบีบขวดน้ำหรือบีบแอปเปิลอะไรนั่นแหละครับเออ
อืม
นั่นแหละครับ
โอเคเรามาสนใจในตัวเกมกันต่อดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ผมขอไปฟังตรงนี้ก่อน สวัสดี ปิดประตูหนึ่งฮะ นี่จะบอกว่าไม่มีพวกนี้มาในในคืนที่แรกอะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตอนได้เจอฟ็อกซี่ตั้งแต่คืนแรกเลยวะ
มึงอย่ามาท้าทายอำนาจมืดไอ้เหี้ย
ตอน นี่นะ
อำนาจมืดเล่นกับเราได้ทุกเวลา
ข้างหลัง กูขอก้มก่อนกูขอก้มก่อน
ชัดเจนเหี้ย
เอ้ย กูก้ม
มาเป็นแก๊งเลย
กูก้มก่อน คือหลายคนบอกว่าพี่ครับก้มทำไม คือจะมีอยู่บั๊กหนึ่งนะเว้ยที่เราจะไม่ยินเสียงหุ่น animatronic แต่ว่าแม่งจะมาเข้าห้องเรา jump scare ทันทีเลย คือนี่แหละคือสุดโกงของแม่งเลยครับนะเราต้องมาดักเกมอีกทีหนึ่ง
อ่า
ฮัลโหล
เหี้ยสกอตพ่อมันตายแม่มันขายปลาท่องโกไอ้สัส
สกอตเขาเทพนะเว้ยปริศนานี่เขาระดับขั้นเทพ
สร้างเกม
ไอสัตว์คืนสี่นะเว้ยคืนสี่คือถ้าจบนี้ปุ๊บเราจะตัดคลิปเลยนะ เราจะไม่ถ่ายแล้วนะครับนะ
<laughs> ตัดคลิป
นะฮะ เออตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย
ใช้กรรไกรตัดใช่ป่ะ
กันไกลตัดเลย
เหี้ยกูเล่นกูควยเลย นั่นไหนอีกแล้ว
ไอสัตว์ โอ้ยเฮียกูแม่งกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอไปเช็คก่อน เพื่อความชัวร์
ไม่มี
โอเค ชิก้า
ทำไมเราไม่ส่องไฟเพื่อความมั่นใจ
ไอสัตว์สองก็เจอดิ
เอาเหรอ
ไม่มีเสียง
อ๋อถ้าไม่ส่องก็คือไม่เจอใช่ไหมหรืออะไร
ใจเย็นใจเย็น โอเคเอาเป็นว่าประตูสองด้านยังไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะ คือถามว่าตอนเล่นอะกลัวไหมบอกว่ากลัวนะฮะ
กลัว
คือมันโกงไงมันเกมนี้ยังอัปเดตได้แค่สองขั้นยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายเพราะว่ายังมีบั๊กอยู่ให้เห็นนะฮะซึ่งเนี่ยที่ผมเปลี่ยนหูฟังที่มาใช้เนี่ยคือแม่งบั๊กกับหูฟังกับผมไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออ มันไม่มีหูฟังพวกนี้คือมึงมึงชิบหายเลยใช่ไหมโอ้โห
เดี๋ยวนะ โอ้ยกูนี่ก้มเลย <laughs> กูนี่ก้มเลย อ้าวสรุปทำไมคืนแรกเจอแต่เฟดดี้วะแล้วทำไมเขาวก่อนผมเจอฟ็อกซี่วิ่งเข้ามาหาเลยวะ
เออเออไม่รู้อ่ะ
อ้าวแม่งบั๊กแล้วดีวะเนี่ยที่กลัวคืนแรกก็กลัวแล้วเนี่ยคือแม่งบั๊กไงไม่ได้กลัวอะไรเลยคือแม่งบั๊กนะฮะสรุปไม่มีอะไรใช่ไหม
ทุกอย่างเปลี่ยนกันได้ ว่าเยี่ยฟองจะอยู่ในตู้ตู้เสื้อผ้า
โอ้โห เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยซิก้ามาแล้วชิก้ามาแล้วชิก้ามาแล้วห้องครัวห้องครัว มาแล้วด้านขวาด้านขวา ยังไม่เดินมา อยู่ในห้องครัวอยู่
หากูไม่เจอสิไอ้สัส
เสียงวิทยุ บ้านเรามีเสียงวิทยุแสดงว่าบ้านเราต้องมีพ่อครัวที่ต้องทำงานที่เกี่ยวกับข้องกับวิทยุแน่นอนเลยว่ะ
เป็นดีเจใช่ไหม
ไม่ก็เป็นสายตำรวจไม่ก็ยาม เดี๋ยวนะ
โอ้ผ่านไปสักทีครับมึงจะดีใจอะ
กูดีใจเว้ย โอเค เดี๋ยวขอเงียบๆสักพักนึงนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายช่วงมินิเกมเงียบๆนะ เอ้ย ลืมไปเราต้องถ่ายตอนฉากนี้ด้วยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ
อืม
เอาฉากนี้ก็ถือฉากนี้จะไม่อยู่ในคลิปนะ โอเค ผมจะใช้ทักษะในการจับพันแท็บให้ดูแล้วกัน
อ่า
ผมไม่ได้มองจอนะ ผมมองกล้อง ด้านนี้ด้านนี้
ต้องมองผมยังไม่รู้ว่ามันอะไรคืออะไร
ผมมองกล้องอยู่นะ ไม่ได้มองจอ จออยู่นู่น ฮ่า มึงโดนกูแล้ว ฮ่า ไอ้กาก โอเค ไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายบู
สวัสดีครับ
๊